สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เจ็ด ปีที่สวยงามย้อนดูผลงานของกุนโดกันกับแมนซิตี้อำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการแล้วสำหรับอิลคายกุนโดกันกองกลางชาวเยอรมัน หลังจากล่าสุดบาร์เซโลนาประกาศได้ตัวเขาไปร่วมทัพแบบฟรีๆเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาตลอดช่วงระยะเวลา เจ็ด ปีที่อยู่กับแมนซิตี้ แข้งวัย สามสิบสอง ปีอาจจะไม่ใช่นักเตะที่โด่งดังหรือได้รับความสนใจมากที่สุด แต่เขาก็ถือเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่ช่วยทำให้ทีมประสบความสำเร็จอย่างมาก ซึ่งวันนี้เราจะมาย้อนดูผลงานของเขากับเรือใบสีฟ้ากันสักหน่อย เริ่มต้นกันที่ประเด็นแรก การลงสนาม กุนโดกันลงสนามทั้งหมด สามร้อยสี่ นัด คือจำนวนในเกมทุกรายการที่กุนโดกันลงเล่นให้กับแมนซิตี้ โดยในจำนวนนั้นคือการลงเป็นตัวจริง สองร้อยสามสิบสี่ เกม ส่วนถ้าคิดเป็นนาทีก็อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นาที โดยเขาน่าจะได้ลงเล่นมากกว่านี้ ถ้าหากในฤดูกาลแรกกับทีมไม่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานจนได้ลงไปเพียง สิบหก นัด สำหรับฤดูกาลที่เขาลงเล่นให้ทีมมากที่สุดคือซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ที่เพิ่งปิดฉากลงไป หลังจากได้ลงเล่นไปถึง ห้าสิบเอ็ด นัดในทุกรายการ รองลงมาคือฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า กับ สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่เจ้าตัวลงเล่นไป ห้าสิบ นัดเท่ากัน ประเด็นต่อมา การทำประตูด้วยความที่เป็นกองกลางทำให้การยิงประตูไม่ใช่หน้าที่หลักของกุนโดกัน ถึงกระนั้นเขาก็ยังทำไปได้ หกสิบ ลูก โดยผลงานนั้นมาจากจังหวะการยิง สี่ร้อยหกสิบห้า ครั้ง ซึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด คือซีซั่นที่เขาผลิตสกอร์ได้เยอะที่สุดด้วยจำนวน สิบเจ็ด ลูก ประเด็นต่อมา ความสำเร็จ ด้วยความที่เป็นหนึ่งในยุคทองของแมนซิตี้ทำให้กุนโดกันมีโอกาสได้ชูถ้วยแชมป์มากถึง สิบสี่ รายการ แบ่งเป็นแชมป์ลีก ห้า ครั้ง เอฟ เอ คัพ สอง หน ลีกคัพ สี่ ครั้ง คอมมูนิตี้ชิลด์ สอง รอบ และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่ง หน จากความสำเร็จระดับนั้นทำให้กุนโดกันถือเป็นนักเตะที่ได้แชมป์กับแมนซิตี้มากที่สุดเป็นอันดับ สอง ร่วมกับอีก เจ็ด คน ประกอบด้วยเควินเดบรอยน์ อาดาซอน ฟิลโฟเดน ไอเมริกลาป็อก แบร์นาโดซิลวา จอห์นสโตน และคลายวอลเกอร์ โดยเป็นรองเพียงเซอร์คิโอ อาเกโรเพียงคนเดียว หลังจากอาเกโรได้แชมป์ในเสื้อสีแมนซิตี้มากถึง สิบห้า รายการ ประเด็นต่อมา ปิดฉากแบบยิ่งใหญ่ แชมป์แชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ถือเป็นแชมป์รายการสุดท้ายของกุนโดกันกับแมนซิตี้ ซึ่งมันก็มาพร้อมกับผลงานส่วนตัวที่น่าทึ่ง เพราะเขาเป็นหนึ่งใน สาม นักเตะของแมนซิตี้ที่ลงเล่นครบทั้ง สิบสาม นัด โดยอีก สอง คนคือแจ็คกิลลิตกับแบร์นาโดซิลวา แต่ถ้าคิดเป็นจำนวนแล้วเราก็กุนโดกันก็ลงเล่นมากกว่าทั้งคู่ เพราะเขาเล่นไปถึง เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นาทีด้วยกัน และมากันที่ประเด็นสุดท้าย จอมผ่านบอล นับตั้งแต่ที่กุนโดกันย้ายจากดอร์ทมุนด์มาอยู่กับแมนซิตี้เมื่อปี สองพันสิบหก เขาก็รับหน้าที่เป็นหนึ่งในคนที่คอยผ่านบอลเพื่อขับเคลื่อนเกม ซึ่งถ้านับเป็นจำนวนครั้งแล้วนั้น เขามีจังหวะผ่านบอลเข้าเป้า หนึ่งหมื่นห้า ห้าพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด หนด้วยกัน ตัวเลขดังกล่าวทำให้กุนโดกันถือเป็นนักเตะที่มีจังหวะผ่านบอลเข้าเป้ามากที่สุดของแมนซิตี้หากนับเฉพาะตั้งแต่ที่กุนโดกันย้ายมาเล่นให้กับเรือใบสีฟ้า โดยอันดับ สอง คือไคล์วอลเกอร์ที่ทำได้น้อยกว่ากุนโดกัน หกร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง ทั้งนี้หากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนั้น กุนโดกันมีจังหวะผ่านบอลเข้าเป้ามากถึง เก้าสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งนั่นก็มีส่วนช่วยให้เขาทำแอสซิสต์ในทุกรายการให้กับแมนซิตี้เป็นทั้งหมด สามสิบเจ็ด ครั้ง โดยเขามีจังหวะการผ่านบอลที่ถือเป็นการสร้างโอกาสทำประตูให้เพื่อนร่วมทีมได้ทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบหก หน และนี่ก็คือการย้อนดูผลงานของอิลคาย กุนโดกันกัปตันทีมแมนซิตี้กับ เจ็ด ปีที่สวยงาม มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา มาเตโอ โควาซิช มิดฟิลด์ชาวโครแอตเปิดตัวเป็นแข้งใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียบร้อย หลังย้ายมาจากเชลซี พร้อมเปิดใจสุดตื่นเต้นที่ได้มาอยู่กับทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศคว้าตัวมาเตโอ โควาซิชกองกลางทีมชาติโครเอเชียมาจากเชลซีอย่างเป็นทางการเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาโควาซิชจะรดปากกาเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเป็นเวลา สี่ ปี หรือจนสิ้นสุดเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด ส่วนค่าตัวการย้ายทีมนั้นตามรายงานระบุว่าอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ บวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก ห้า ล้านปอนด์ ทั้งนี้โควาซิชได้สวมเสื้อเรือใบสีฟ้าหมายเลข แปด แทนอิลคาย กุนโดกันยอดมิดฟิลด์ชาวเยอรมันที่หมดสัญญาและย้ายทีมไปร่วมบาร์เซโลนาแบบไร้ค่าตัวโดยสตาร์ทีมชาติโครเอเชียวัย ยี่สิบเก้า ปีได้กล่าวเปิดใจเอาไว้ว่า นี่คือการย้ายทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับผม ผมอดใจรอไม่ไหวแล้วจริงๆ ที่จะได้เริ่มต้นกับซิตี้ ใครก็ตามที่ได้ดูทีมนี้เล่นภายใต้การนำทัพของเป๊ป กัวร์ดิโอลาคงจะรู้ดีถึงความยอดเยี่ยมของพวกเขาสำหรับผมแล้วนี่คือทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก ถ้วยแชมป์ที่พวกเขาได้มาช่วยการันตีคุณภาพของพวกเขาได้เป็นอย่างดี และในแง่ของการเล่นฟุตบอล ตอนนี้พวกเขาก็เจ๋งที่สุดด้วย การได้ย้ายมาอยู่กับทีมแบบนี้ถือเป็นความฝันสำหรับนักฟุตบอลทุกคน โควาซิชกล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา แมนซิตี้เอาไงต่อดีหลังโดนเวสต์แฮมปัดข้อเสนอซื้อดีแคนไรท์ที่ตัวเลขค่าตัวบวก add-on เก้าสิบ ล้านปอนด์ ขณะที่อาร์เซนอลเตรียมยื่นรอบ สาม ให้พิจารณา สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดปฏิเสธข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่แข่งร่วมศึก premierleague ที่ยื่นซื้อดีแคนไรท์กองกลางกัปตันทีมคนเก่งเข้ามาอย่างเป็นทางการแล้ว ตามรายงานจาก The Atlantic สื่อที่เชื่อถือได้ของอังกฤษเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เรือใบสีฟ้ายื่นข้อเสนอครั้งแรกเป็นค่าตัวเบื้องต้นที่ แปดสิบ ล้านปอนด์บวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก สิบ ล้านปอนด์เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา ก่อนจะโดนทัพขุนค้อนบอกปัดตามคาดเพราะอยากได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ก่อนหน้านี้เวสต์แฮมก็บอกปัดข้อเสนอรอบ สอง ของอาร์เซนอลที่ยื่นซื้อไรท์เป็นค่าตัวเบื้องต้น เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์บวกกับโบนัสต่างๆตามเงื่อนไขอีก สิบห้า ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามเชื่อว่าอาร์เซนอลจะยื่นข้อเสนอซื้อรอบ สาม ไปถึงเวสต์แฮมในเร็วๆนี้ เนื่องจากมิเกล อาร์เตต้ากุนซือชาวสเปนอยากได้มาเสริมทัพอย่างมาก ขณะที่ตัวนักเตะเองก็ดูเหมือนว่าอยากไปเล่นให้ทีมปืนใหญ่มากกว่าเรือใบสีฟ้าเช่นกัน มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เชลซีกำลังเปิดศึกกับแมนซิตี้ในการล่าตัวอีธานเอ็นวาเนรีกองกลางดาวรุ่งของอาร์เซนอล กองกลางรายนี้กลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ premierleague ด้วยวัยเพียง สิบห้า ปีกับอีก หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วัน เมื่อเขาได้ลงเล่นในเกมที่เอาชนะเบรนท์ฟอร์ด สามต่อศูนย์ เมื่อเดือนกันยายน แม้จะทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในระดับทีมเยาวชนที่เอมิเรตสเตเดียม แต่เดอะกันเนอร์ก็ต้องต่อสู้เพื่อรั้งดาวรุ่งมากพรสวรรค์ไว้กับสโมสร โดยมีรายงานจาก Evening Standard ระบุว่าปืนใหญ่มีเวลาจนถึงวันศุกร์ในการตกลงเงื่อนไขระดับเยาวชนกับเอ็นวาเนรีเมื่อสัญญาของเขากำลังจะหมดลง มีการอ้างว่าเชลซีและแมนซิตี้กำลังมองหาประโยชน์จากเส้นตายของอาร์เซนอลและต้องการนำหนึ่งในดาวรุ่งชั้นนำของประเทศมายังสโมสรของตน มีการกล่าวกันว่าปืนใหญ่ได้ทำข้อเสนอที่น่าดึงดูดใจให้กับผู้เล่นของพวกเขา ซึ่งสามารถเซ็นสัญญาอาชีพได้เมื่ออายุครบ สิบเจ็ด ปีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ มิเกล อาร์เตต้า แพร์มาเตสเกอร์ ผู้จัดการทีมเยาวชน และเอดูผู้อำนวยการกีฬา ต่างก็มีส่วนร่วมในการพูดคุย และเดอะกันเนอร์ก็พยายามวางแผนเส้นทางของเอวาเนรีไปสู่ทีมชุดใหญ่ หากสิงห์บลูหรือเรือใบสีฟ้าได้ตัวเอ็นวาเนรี อาร์เซนอลก็จะต้องได้รับค่าชดเชย มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา หนักใจสักหน่อยสำหรับคลายวอลเกอร์ซึ่งมาถึงจุดที่ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญว่าจะอยู่หรือย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในซัมเมอร์นี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าคลายวอลเกอร์ได้รับข้อเสนอจากทั้งแมนซิตี้ที่ต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่ และบาเยิร์นมิวนิกที่อยากได้ไปเสริมทัพสำหรับทีมบาเยิร์นมิวนิกพยายามอย่างหนักเพื่อเซ็นสัญญากับวอลเกอร์ไปเป็นแบ็คขวารายใหม่ ขณะที่แมนซิตี้ก็ยื่นสัญญาไปให้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ตอนนี้ขึ้นอยู่กับนักเตะเองแล้วว่าจะตัดสินใจอย่างไร ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าแมนซิตี้เล็งคว้าตัวฮัชราฟฮาคิมีมาทดแทนหากต้องเสียวอลเกอร์ไปจริงๆ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ